ให้หนูนั่ง นั่งลง เดี๋ยวค่อยกินได้ไหม ตื่นมาหิวเลย เลอ มันเป็นยังไง หมาหรือ หมาหรืออุรังอุตังเนี่ย ไม่ต้องเลย เอาไม้มาสิ เดี๋ยวค่อยกิน ใจเย็นๆ แม่บอกให้หนูใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆได้ไหม เออ ต้องใจเย็นๆสิคะ เข้าใจไหม เออ เดี๋ยวค่อยกินได้ไหม ยังไม่ไม่สายเลย หิวแต่เช้าเลย พูดเพราะๆ นั่งลง นั่งลงไม่ร้อง แม่พูดกับหนู หนูต้องเข้าใจสิ เออ นั่งลงก่อน ต้องรู้จักคอยใช่ไหม แม่สอนว่าต้องคอย จะกินไหมยาเนี่ย จะกินยาเหรอ เดี๋ยวให้กินยาเลยเนี่ย ยาแก้ดื้อเอาเปล่า เอาไหมครับ เอายาแก้ซนไหม เนี่ย กินแล้วหายซนเลยเนี่ย เอาเปล่า เอาไหม